สวัสดีจ้า มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องยายหัสลุงวิมลเพื่อนคนทำเกษตรนะจ๊ะ เช้ามื้อนี้ยายหัสพามาอยู่ตลาดกุดเรือคำเด้อพี่น้อง ตลาดกุดเรือคำ อำเภอวานร จังหวัดสกลนคร เปิดทุกเช้าวันพุธพี่น้อง ตลาดโคกระบือ มีทั้งงัวทั้งควายเด้อพี่น้อง ยายหัสสิพามาชมบรรยากาศ การซื้อขายของพ่อค้า สักการมาโดนแล้ว แต่ว่าข้อยเฮาก็ลงรถ <laughs> ไปหนาว แม่น อ่ะ มึง
นี่แล้ว
ควายพ่อเฟืองเด้อพี่น้อง ของพ่อเฟือง แม่ลูก เพิ่นเปิดไว้ 100,000 เด้อพี่น้อง
ครับผม เปิดไว้แสนลูกช้างอุดร
แม่ลูก ลูกช้างอุดรเนาะ โต
สมแล้วนี่ก็ช้างอุดรครับ
สมไว้แล้วพ่อ แม่นบ่พ่อ อยู่ในท้องก็ช้างอุดรพี่น้อง นี่ลูกช้างอุดร ลูกตัวเมีย นี่แม่ สูง ความสูงเพิ่นสิ 130 บวกอยู่เนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ความสูง 130 บวกอยู่เด้อพี่น้อง
ประมาณ 137 นี่แหละ
137 งามงามพี่น้อง เพิ่นเปิดไป 100,000 เด้อ สนใจโทรติดต่อพ่อเฟือง
ครับผม 087
087
255
255
1017
1017
ครับผม
สนใจโทรมาเลยจ้า
โทรมาเด้อ ผู้ใดสนใจ ห้างก็ล้ามล้าม
เลี้ยงอยู่ 3 เดือน หางงามขนาด
เราเมาสามเดือนหัวใจ
ควายหอยมิดเด้อพี่น้อง
บ่ไปบ่ทัน
เปิดไว้เท่าใดคะนี่
120,000 12 เปิดไว้ 12
เปิดไว้ 12 ครับ ต่อรองได้
ครับผม
เปิดไว้ 12 เด้อพี่น้อง ลูกหยังเนาะนี่เนาะ
ลูกช้างครับ ช้างอุดร
ลูกช้างอุดรพี่น้อง ลูกช้างอุดร ความสูงมันสิประมาณ
130 ไปอยู่ครับ
130
37
ฮอด 138 บ่
เอารถ ถอนร้อย
137 ครับ
137 พี่น้อง ลูกช้างอุดร
พูดแล้ว ปานทะเล
ปานทะเล
งามขนาด สนใจโทรติดต่อหอยมิดเด้อพี่น้อง ขอเบอร์นะจ้า
084
084
9800
9800
296
296
ครับ
สนใจโทรติดต่อหอยมิดเด้อพี่น้อง
มึงมีตัวขี่ไล่จับน้องบ่ล่ะ
เขาเอาเนาะมือไก่ม่วงไก่กล้วยได้เนาะ
จับตัวงามบ่
90,000ไปน้องมึงออก
ข่อยเมามาแต่อุบลเลย